105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีค่ะดรอนุสรณ์คะ
สวัสดีครับ
แหมก็ไม่ได้คุยกันหลายครั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้มาเรื่องของอิสราเอลกับฮามาสนะคะซึ่งก็ช่วงที่เกิด สงครามการที่อิสราเอลประกาศสงครามใหม่ๆเนี่ยดรอนุสรณ์ก็บอกว่าเตือนว่ามันน่าจะมีปัจจัยเป็นปัจจัยกดดันนะอย่างน้อยเรื่องของ น้ำมันกับทองคำหลายคนอาจจะเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ลุกลามเป็นสงครามระหว่างภูมิภาคหรือว่าสงครามโลกนะคะแล้วดรอนุสรณ์ยังมองไหมคะว่าสงครามคราวนี้มันจะมีผลต่อในเชิงของเศรษฐกิจยังไงบ้างนะคะ
ก็ผลที่เกิดขึ้นทันทีเนี่ยก็คือผลกระทบต่อราคาน้ำมันนะฮะ ก็
ค่ะ
ปรับตัว สูงขึ้นทันทีเลยนะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยซึ่งในหลายประเทศเนี่ยมันเริ่มควบคุมได้แล้วก็ชะลอตัวลงเนี่ย มันก็อาจจะปรับ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่ออัตราเงินเฟ้อมันปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้ธนาคารกลางของหลายประเทศเนี่ย ก็ลังรอที่จะ อาจจะยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ย
อืมค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกก็ได้นะฮะ แต่ว่าผลที่มีต่อ
ค่ะ
ประเทศไทยโดยตรงในแง่ของการส่งออก การท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ
อืมค่ะ แต่ว่าในมุมของตลาดแรงงานล่ะคะคือมันส่งผลแน่นอนมีคนไทย 5,000 กว่าคนบอกอยู่ไม่ไหวแล้วขอกลับมาเถอะนะคะก็จะเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องที่กระทรวงแรงงานต้องดูแลแรงงานเหล่านี้แรงงานเหล่านี้คือประเด็นหนึ่งเลยก็เหมือนกับนำรายได้กลับเข้ามาเพราะว่าค่าจ้างแรงงานที่นู่นเขาให้เป็น 50,000 หรือว่าสูงกว่านั้นคือได้รายได้กลับมาบ้านเราเนี่ย มันจะเป็นประเด็นอะไรยังไงที่ทางกระทรวงแรงงานต้องไปดูแลแล้วมันจะส่งผลต่อเรื่องของ การจ้างงานการหางานให้กับคนเหล่านี้ยังไงบ้างนะคะดรอนุสรณ์ค่ะ
คือคนที่เดินทางไปอิสราเอลเนี่ยส่วนมากเป็น แรงงานจากครอบครัวที่มี ฐานะยากจนนะฮะ แต่ก็เหมือนกับว่าพยายามดิ้นรนที่จะ
ค่ะ
ไปแสวงหางานที่มีรายได้ที่สูงนะฮะ ซึ่งทุกคนที่ไปอิสราเอลเนี่ยก็จะทราบดีว่ามันเป็นพื้นที่ที่ ไม่มีความปลอดภัยมากนักนะและมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามแต่ว่าเขาก็ให้ค่าจ้างค่อนข้างสูงนะฮะ
อืมอืมค่ะ
คืออย่างต่ำก็ได้เดือนหนึ่งก็
ค่ะ
5-6 หมื่นขึ้นไปอ่ะ
อืม
บางคนอาจจะได้มากกว่าแสนเนี่ยซึ่งงาน
อืมอืมค่ะ โอ้
ในลักษณะที่
ค่ะ
เขาไปทำกันเนี่ย ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานในภาคเกษตร
ค่ะ
หรือเป็นแรงงานที่ ไม่ได้ใช้ทักษะสูงนักถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าทำงานในประเทศไทยนี่มันเทียบกันไม่ได้ถูกไหมฮะประเทศไทยค่าแรงขั้นต่ำวันหนึ่งก็330
อืม ค่ะ
บาท ถูกไหมฮะเดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทนะฮะเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เทียบกับที่นู่น
ค่ะ
50,000 60,000 หรืออาจจะขึ้นไปถึง100,000
แสนอืม
ก็เป็นโอกาส ของเขานะฮะในการที่จะ หารายได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ส่วนมากเท่าที่มีข้อมูลรายงานออกมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวที่มีภาระหนี้สินมากถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เสี่ยง
ค่ะ
ที่จะไปทำงานเพื่อจะได้มีเงินมากพอที่จะชำระหนี้ รวมทั้งทำให้
ค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปจากภาคอีสานกับภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ
ภาคอีสานจะมากหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมันมีผลกระทบแบบนี้แล้วก็เขาต้องกลับมาเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะก็ต้องช่วยดูแล ที่จะทำให้เกิดการจ้างงาน ซึ่งรัฐบาลก็ต้องทำให้เศรษฐกิจมันขยายตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่แน่นอนที่สุดว่า รายได้ที่เขาได้รับในการทำงานที่เมืองไทยเนี่ยมันต่ำกว่าที่อิสราเอลอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
หลายคนจึงตัดสินใจที่จะไม่กลับถูกไหมฮะ ยอมเสี่ยงแล้วก็รอลุ้นว่าสงครามอาจจะ
ค่ะ
จำกัดวงแล้วก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนักในการที่จะสงครามยุติใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถามประเด็นต่อเนื่องดิฉันจะข้ามประเด็นเลยนะคะคือหักประเด็นเพราะว่าได้ไปอ่านความเห็นของดรอนุสรณ์ที่เกี่ยวข้องกับโครงการที่บอกว่าเป็นเติมเงินนะ10,000 บาทเนี่ยนะคะดรอนุสรณ์เนี่ยคือทีนี้ไอ้เรื่องประเด็นที่เกิดสงครามขึ้นเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งไหมคะรัฐบาลก็บอกว่านี่ไงมันมีความไม่แน่นอนมันเรื่องของโทษเศรษฐกิจเราก็เลยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจดรอนุสรณ์ยังเห็นไหมคะว่าควรจะทบทวนหรือว่าพอสถานการณ์มันเปลี่ยนเนี่ยควรจะเดินหน้าสำหรับการให้เงิน10,000 บาทถ้วนหน้ากับประชาชนนะคะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีความจำเป็นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้า จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินให้กับคน50กว่าล้านคนเนี่ย ก็อาจจะ
อ่า
ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ แล้วก็ผลกระทบของสงครามอิสราเอลกับฮามาสเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังจำกัด วงอยู่
อืม
นะฮะคือผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันยังจำกัดอยู่
ค่ะ
นะฮะ คือถ้าเราต้องการช่วยเหลือกลุ่มแรงงานที่เขากลับมาเนี่ยก็ใช้มาตรการที่
ค่ะ
ช่วยเหลือมุ่งเป้าไปโดยตรงเลยจะดีกว่าครับ
อืมค่ะซึ่งโมเดลที่ดรอนุสรณ์นี่เหมือนกับคือชัดเลยนะคือส่วนใหญ่นักวิชาการก็บอกไม่เห็นด้วยให้ทบทวนนำไปใช้เป็นดรอนุสรณ์เลยบอกว่าเออถ้าเอามาเป็นการแก้หนี้ครัวเรือนคือแทนที่จะให้10,000ทุกคนอ่ะลองดูซิว่าอ่ะให้เพิ่มขึ้นสำหรับคนที่เขามีหนี้จริงๆอ่ะออกค่ะ
ไม่ครับเว ลาการแจกเงินเนี่ยเขามีเจตนาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ฉะนั้นเขาไม่
อ่า
ได้ให้เอาไปชำระหนี้นะฮะเขาให้เอาออกมาใช้จ่ายบริโภคหรือลงทุน ถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย ก็คือเงินเนี่ยพอเขาได้ไปเนี่ยเขาก็จะได้เอาไปใช้จ่ายได้ แต่ไม่ใช่ให้เอาไปชำระหนี้นะฮะคือถ้าเอาไปชำระหนี้เนี่ยมันจะไม่มีผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
อ่าค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะแต่ของดรอนุสรณ์คิดว่าเงินก้อนเนี้ยควรจะเอาไปใช้อย่างไรคะเพื่อที่จะลดภาระหนี้ซึ่งรู้ว่าหนี้ครัวเรือนนี่เขาค่อนข้างจะสูงในบ้านเรา
ก็นี่ไงฮะก็อย่างที่อธิบายไปก็คือว่าสมมุติคนที่เป็นหนี้มากเนี่ยถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือการแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันคือเขากำหนดเงื่อนไขว่าไม่ให้เอาไปชำระหนี้ ถูกไหมฮะ
อ่า
ก็คือเงินก้อนนี้เอาไปชำระหนี้ไม่ได้แต่ว่าเอาไปใช้จ่ายได้
ค่ะ ค่ะ
นะคือทุกคนเนี่ยเวลา
ค่ะ
ต้องดำรงชีพเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมฮะก็เอาเงินตรงนี้ไปใช้จ่าย
ค่ะ
โดยไม่ต้องก่อหนี้เพิ่มแต่ไม่ใช่ให้เอาไปชำระหนี้ครับ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าชำระหนี้เนี่ยก็จะต้องมีมาตรการออกมาต่างหาก
ค่ะ
เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ นะหรือพักหนี้ถ้าหรือแม้กระทั่ง ทำยังไงให้ เกิดการยืดการชำระหนี้ออกไป นะครับ อันนั้นก็คือมาตรการที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเพราะว่า
อืม
เวลาครัวเรือนเขามีปัญหาหนี้สินเนี่ยเป็นเพราะว่ารายได้เขาไม่เพียงพอรายจ่ายถูกไหมครับ
ค่ะ
การให้เงินไปเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการบรรเทาเป็นการช่วยเหลือชั่วคราว นะฮะแต่ซึ่งมันก็ต้องทำควบคู่กับมาตรการระยะยาว ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทางดรอนุสรณ์เองนะคะมีแนวคิดไหมคะว่าเอ๊ะเงิน560,000กว่าล้านเนี่ย จะเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่านี้ไหมหรือว่าอ่ะแจกเงินเติมเงินดิจิตอลนี่ก็ดีแล้วอะค่ะ
ก็ควรจะจำกัด การ แจกเงินเพราะว่าคนที่มีฐานะดีมากๆเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินไปแจกให้เขา มันไม่มีความจำเป็นใดๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วผลของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็น้อยนะครับคือเอาเงินไปให้เขาเขาก็ไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
นะเพราะเขาก็มีเงินอยู่แล้วนะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องพุ่งเป้าไปที่
ค่ะ
คนที่มีรายได้น้อยครอบครัวคนที่มีรายได้น้อยนะฮะ
อื มค่ะ
ซึ่งมันก็มีการจดทะเบียนไว้อยู่แล้วคือจดทะเบียนคนจนไว้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อ่า
สวัสดิการคนจนนะฮะอย่างตัวเลขของธนาคารโลกก่อนที่จะเกิดวิกฤตการณ์
ค่ะ
เศรษฐกิจโควิดเนี่ยมันก็9ล้านกว่าคน ตอนที่เกิดโควิด
ค่ะ
คนจนคนที่อยู่ใต้เส้นความยากจนเนี่ยมันก็เพิ่มมา 2-3 ล้านคนนะฮะ ตอนจดทะเบียนคนจนครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณ10กว่าล้าน แต่ตอนหลังเนี่ยหลายคนก็อยากได้สวัสดิการคนจนบัตรสวัสดิการคนจนก็
ค่ะ
ไปลงทะเบียนกันใหญ่ก็เป็น20ล้าน
ค่ะ
ซึ่ง 20ล้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่จนจริงทั้งหมด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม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 ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าจะให้ไปที่ระดับไหนคือเราอาจจะให้ไปที่ คนจนที่อยู่ในฐานที่เราจดทะเบียนคนจนไว้แล้ว บวกกับชนชั้นกลางระดับล่างที่รายได้ก็อาจจะ ไม่พอรายจ่ายและมีหนี้สินอยู่ส่วนคนที่มีฐานะร่ำรวยเนี่ยข้าราชการระดับสูงผู้บริหารภาคเอกชนเนี่ยไม่รู้จะให้ไปทำไมครับ
อืม
แต่ถ้าให้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผลของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่มากนะฮะ
ค่ะ
คือเวลาเราใส่เม็ดเงินไป
ค่ะ
200,000 กว่าล้าน หรือแสนล้านเทียบกับ500,000 ล้านเนี่ยไม่ใช่ว่า500,000 ล้านเนี่ยจะกระตุ้น ได้มีประสิทธิภาพกว่านะ
อืม
คือแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้
ค่ะ
GDP ขยายตัวมากกว่ามันเพราะมันเม็ดเงินมันมากกว่าแต่ว่า ในแง่ประสิทธิภาพของเม็ดเงินที่กระตุ้นเนี่ยไม่ได้มากกว่าเพราะว่า
อ่าค่ะ
คือคนจนเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเขามีอัตราความโน้มเอียงในการบริโภคสูงอย่างเช่นได้เงินไป 100เขาก็จ่ายหมดเลย100มันก็หมุนในระบบเศรษฐกิจถูกไหมฮะ
ค่ะ
อย่างสมมติ
ค่ะ
เราเอาเงินไปให้มหาเศรษฐี หรือนักธุรกิจที่มีรายได้ดีหรือผู้บริหารในภาคเอกชนที่มีเงินเดือนสูงเนี่ยให้เขา100เนี่ยเขาก็เก็บไว้ ไม่ใช้
ค่ะ
หรือไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วย
ค่ะ
เพราะว่า มันไม่จำเป็นไงฮะ
อืม ค่ะ อ่านะคะแหมก็อย่างว่านะคะถ้าสมมติว่านำเงินไปให้เงินก้อนเดียวกันแล้วเอาไปให้เรียนรู้หรือว่าให้ไปอบรม AI เรื่องงานสร้างงานสร้างอาชีพอาจจะมีรายได้เข้ามา
ซ
มากกว่าที่จะได้เงิน
ึ่งมันก็มีงบประมาณที่ดูแลด้านนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าค่ะ
คือพูดง่ายว่าเงิน 560,000 ล้านเนี่ยมันต้องกู้เพิ่มเพราะว่าเนื่องจากงบประมาณปี67เนี่ยมันขาดดุลตั้ง 500,000 กว่าล้านแล้ว นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็คือถ้าจะใช้งบเพิ่มเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกู้เงินถ้ากู้เงินเพิ่มเนี่ยก็แน่นอนถ้าอยากจะกู้เพื่อเอาไปลงทุนการศึกษาลงทุนการบริหารจัดการน้ำลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจก็ทำไป
ค่ะ
แต่จำเป็นจะต้องทำงบขาดดุลเพิ่มณปี67หรือ มันเป็นประเด็นไงฮะเพราะ
อืม
งบปี67มันก็ขาดดุลอยู่แล้ว 500,000 กว่าล้านไงครับ
ขาดทุนอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับพอดีประชุมอยู่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ